กรดไหลย้อน เกิดจากอะไร ต่างจากโรคกระเพาะอาหารหรือไม่ กรดไหลย้อน เชื่อว่ามีคนไม่น้อยสับสนอาการของโรคนี้กับโรคกระเพาะ ทั้งที่จริงแล้วโรคกรดไหลย้อนกับอาการที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างโรคกระเพาะมีความเหมือนที่แตกต่างกันอยู่นะจ๊ะ คนทั่วไปคุ้นเคยกันดีกับโรคกระเพาะและเมื่อมีอาการปวดท้อง ปวดแสบร้อนในช่องท้องส่วนบน หรือเปรี้ยว หรือมีรสขมในปาก ก็มักจะคิดเอาเองว่า โรคกระเพาะกำลังมาเยือนเป็นแน่แท้ ทั้งที่จริงแล้วอาจจะเป็นโรคกรดไหลย้อนเล่นงานเอาก็เป็นได้นะจ๊ะ กรดไหลย้อนสาเหตุเกิดจาก กรดในกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหาร ซึ่งกรดเหล่านี้มีความเข้มข้นสูงมาก ทำให้เกิดอันตรายต่อหลอดอาหาร และเยื่อบุในหลอดอาหารที่มีความบอบบาง กระทั่งทำให้เกิดอาการอักเสบตามมา ซึ่งโดยปกติแล้วกรดหรือน้ำย่อยจะไม่สามารถขึ้นไปอยู่ในหลอดอาหารได้ ยกเว้นในช่วงที่กลืนอาหาร หรือช่วงที่กล้ามเนื้อหูรูดส่วนล่างมีการคลายตัวอย่างผิดปกตินั่นเอง กรดไหลย้อนอาการเป็นอย่างไร รุนแรงไหม อาการกรดไหลย้อนจะแบ่งเป็นสองระบบดังนี้ หนึ่ง อาการที่เกิดในหลอดอาหาร จะมีอาการเจ็บคอ กลืนลำบาก รู้สึกเหมือนมีก้อนอยู่ในลำคอ แสบลิ้นเรื้อรัง จุกแน่นแถวๆหน้าอกคล้ายอาหารไม่ย่อย อาการนี้มักจะเป็นมากขึ้นหลังอาหารมื้อหลัก การโน้มตัวไปข้างหน้า การยกของหนัก หรือการนอนหงาย ที่สำคัญคือจะมีอาการแสบหน้าอก เรอเปรี้ยว รู้สึกเหมือนมีกรดซึ่งเป็นน้ำรสเปรี้ยว หรือรสขมไหลย้อนขึ้นมาในปาก ภาวะดังกล่าวนี้อาจทำให้เกิดหลอดอาหารอักเสบ ถ้าเป็นมากจนเกิดแผลรุนแรง อาจทำให้หลอดอาหารตีบ หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงเซลล์ของเยื่อบุอาหารได้ สอง อาการนอกหลอดอาหาร จะมีเสียงแหบเรื้อรัง มักมีเสียงแหบตอนเช้า หรือมีเสียงผิดปกติไปจากเดิม ไอเรื้อรัง รู้สึกสำลักในเวลากลางคืน หรือในบางรายอาจมีอาการทางระบบหายใจเช่น หอบหืด หรืออาการเจ็บหน้าอกได้ ดังนั้นหากมีอาการเหล่านี้ อาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังถูกโรคกรดไหลย้อนคุกคามอยู่นะจ๊ะ กรดไหลย้อนใครคือกลุ่มเสี่ยง โรคกรดไหลย้อนเป็นโรคยอดฮิตของหนุ่มสาววัยทำงาน ดารานักแสดง โดยเฉพาะสาวออฟฟิศที่ชอบกินจุบกินจิบกินอาหารไม่เป็นเวลาและเร่งรีบ รวมถึงผู้ชอบอาหารรสจัด ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ ทานอาหารแล้วนอนทันที มีโอกาสเสี่ยงสูง หากมีอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ เรอเปรี้ยว ปวดแสบปวดร้อนบริเวณหน้าอกและลิ้นปี่ แล้วลามขึ้นมาถึงหน้าอกหรือคอ ควรปรึกษาแพทย์ นอกจากนี้ยังสามารถพบกรดไหลย้อนได้ในเด็กทารกจนถึงเด็กโต ในเด็กเล็กอาการที่ควรนึกถึงโรคกรดไหลย้อนได้แก่ อาเจียนบ่อยหลังดูดนม โลหิตจาง น้ำหนักและการเจริญเติบโตไม่สมวัย ไอเรื้อรัง หอบหืด ปอดอักเสบเรื้อรัง ในเด็กบางรายอาจมีปัญหาการหยุดหายใจขณะหลับได้นะคะ กรดไหลย้อนรักษาได้อย่างไร โรคกรดไหลย้อนสามารถรักษาให้หายได้ ควรได้รับการตรวจรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เพื่อการวินิจฉัยที่ถูกต้อง และรับยาที่ตรงกับโรค ในบางรายที่อาการหนักอาจต้องเข้ารับการผ่าตัด ดังนั้นหากมีอาการควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยอาการนะคะ ขณะเดียวกันการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำเนินชีวิตจะให้ผลดีมากเช่นกัน ซึ่งผู้ป่วยกรดไหลย้อนควรปฏิบัติตัวดังนี้ ผู้ที่มีน้ำหนักเกินควรลดน้ำหนัก เพราะคนอ้วนจะมีความดันในช่องท้องสูงทำให้กรดไหลย้อนได้มาก กินแล้วไม่นอนทันที ควรกินอาหารมื้อสุดท้ายก่อนนอนอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง ถ้าอาการไม่ดีขึ้น ควรลองขยับเวลาทานอาหารให้เร็วขึ้น คราวละ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อให้กระเพาะอาหารได้ย่อยทันก่อนถึงเวลาเข้านอน หลังทานอาหารเสร็จ ถ้าเป็นไปได้ให้เดินเล่น หรือเดินแกว่งแขน สัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที อย่าเพิ่งนั่งหรือนอนนะคะ งดบุหรี่ เพราะการสูบบุหรี่จะทำให้เกิดกรดมาก ทำให้หูรูดอ่อนแอ ใส่เสื้อหลวมๆ และไม่ควรใส่เข็มขัดที่รัดแน่นเกินไป เพื่อลดแรงกดที่กระเพาะ เพราะการสวมเสื้อรัดอาจทำให้เป็นการกระตุ้นให้กระเพาะหลั่งกรดออกมามาก ไม่ควรจะนอนออกกำลังกาย หรือยกของหนักหลังออกกำลังกาย หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ลดความเครียด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายให้แข็งแรงนะจ๊ะ หากท่านป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อน ห้ามกินอะไร หนึ่ง งดอาหารมันๆ อาหารทอด อาหารที่ปรุงด้วยหอมหัวใหญ่ดิบ กระเทียม มะเขือเทศ ช็อกโกแลต ถั่ว ลูกอม เนย ไข่ สะระแหน่ รวมทั้งอาหารที่มีรสเปรี้ยว รสเผ็ด และเค็มจัด เพราะมีแก๊สมาก สอง ไม่ควรเติมน้ำส้มสายชูลงในอาหาร เพราะยิ่งจะเพิ่มกรดในกระเพาะอาหาร สาม ไม่ควรดื่มนมตอนท้องว่าง เพราะนมเป็นอาหารที่ค่อนข้างย่อยยาก กระเพาะจึงต้องหลั่งกรดออกมามากเป็นพิเศษ สี่ หลีกเลี่ยง ชา กาแฟ น้ำอัดลม เบียร์ สุรา โซดา เนื่องจากมีแก๊สที่ทำให้ปริมาตรกระเพาะอาหารเพิ่มขึ้น ส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นจะไปกระตุ้นให้กล้ามเนื้อหูรูด หลอดอาหารเปิดออก และปล่อยให้กรดจากกระเพาะอาหารขึ้นมาที่หลอดอาหารได้สะดวกขึ้น ห้า ไม่เคี้ยวหมากฝรั่งมากเกินไป เพราะการเคี้ยวหมากฝรั่งมีส่วนเพิ่มการหลั่งน้ำลาย ทำให้กลืนน้ำลายลงไปมากขึ้น และเพิ่มการกลืนลมลงไปในท้อง หากท่านป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อนควรกินอะไรดี หนึ่ง ควรเปลี่ยนมาทานอาหารที่มีไขมันต่ำ เช่น เนื้อสัตว์ไขมันต่ำอย่างปลา ไก่ และอาหารที่มีเส้นใยมากๆ เช่น ธัญพืช ผักผลไม้ สอง รับประทานแค่พออิ่ม หรืออาจแบ่งอาหารเป็นมื้อเล็กๆ ทานน้อยแต่ทานบ่อยขึ้น สาม กินอาหารให้ตรงเวลา เคี้ยวให้ละเอียด และไม่ควรงดอาหารมื้อเช้า หากท่านป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อน นอนตะแคงได้ไหม มีคำแนะนำให้ผู้ป่วยกรดไหลย้อนหลีกเลี่ยงการนอนตะแคงขวา เพราะท่านี้จะทำให้กระเพาะอยู่เหนือหลอดอาหาร อาจทำให้อาการกำเริบได้ ท่านอนที่ดีที่สุดคือ นอนยกหัวให้สูงประมาณ หกถึงสิบ นิ้ว โดยอาจนอนบนหมอนสองใบ เพื่อไม่ให้กรดไหลเอ่อขึ้นมาที่คอ แม้จะมีวิธีรักษากรดไหลย้อน หรือรู้วิธีช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนแล้วก็ตาม แต่หากยังคงปฏิบัติหรือใช้วิถีชีวิตแบบเดิมๆ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง กรดไหลย้อนก็ยังคงวนเวียน วนเวียนกลับมาเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากพวกเราช่อง kkchannel ของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีจ้า